สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่พี่
อ่ะสวัสดีครับน้องเลน
สวัสดีครับ พ่อไปไหนเนี่ย
พ่อไปธุระ
ทิ้งไว้กลางทาง <laughs> ทิ้งไว้กลางทางเลย ผมขึ้นมากับลุงหมีนะครับอ่ะพี่พี่ครับสวัสดีครับ
นะครับ
ขอสวัสดีอีกรอบหนึ่งนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ
อยู่ในช่อง YouTube เนาะ
รถบรรทุกสี่ล้อที่สวย
ในช่อง YouTube นะครับรถบรรทุกสี่ล้อ
ครับร้านเติมมอเตอร์คาร์ของเรา
อ่ะ
เหมือนเดิม
วันนี้อะไร
วันนี้มีของวิ่งน้อยๆสวยๆตู้ใหญ่ๆ
เฮ้ย ครับ
ถูกใจพี่ๆแน่นอน ที่หาอยู่ใช่ครับ
Hino นะ Hino นะครับ พี่ๆท่านใดนี่เปิดเข้ามาในเห็นกันอยู่แล้ว
ใช่ครับ
Hino นะครับ วันนี้ขอเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง
จากอีซู
อ่ะ
อ่า เอ็น เอ็มอาร์
ถ่ายบ่อยแล้วนะครับอีซู
ร้อยสามสิบบ่อยบ่อยละ
วันนี้ได้ข่าวมีลูกค้ามาดูด้วยใช่ไหมเนี่ย
อ่าก็คุยไปในระยะหนึ่ง
อ่ะ
เราตัดสินใจกัน
รอพี่ๆเขาตัดสินใจพี่ๆที่เล็งไว้นะ
ก็เลย
รอชมเลย
ก็เลย ก็เลยรีบมาถ่ายคลิปก่อน
อ่ะ เอาเลยนะ
ครับ
ก่อนจะออกไป
ตัวนี้เป็นตัวไหนน้องเลน
ตัวนี้ atom แล้วนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ว่าเป็น
อ่า atom แท้ต้องบอกว่า
atom แล้วอ่ะ
atom แท้
atom แท้นะครับ
ครับ
เพราะว่ามีเสียงแล้วเริ่มมีเสียงแล้ว
อ่า
มีเสียงที่ผมหมายถึงก็คือ มีผู้หญิงอยู่ในรถนะครับอ่าไม่ใช่นะครับ
อ่าครับ
เป็น Hino Connect ใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ครับพี่น้องคนเน็ก
เป็น Hino Connect นะครับ เสียงผู้หญิงขึ้นมานะ
อ่า
เวลาเราสตาร์ทรถใช่ไหมครับลุงหมี
ใช่ ใช่โดยเฉพาะปีหกสาม
อ่า อ่ะ
มันจะแท้เลย
ก็เปิดตัวถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมิถุนายนนะครับหกสาม
ครับ
atom นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะอ่ะให้ดูหน่อย
รายละเอียดนะ
ภายนอกนะ เริ่มจากภายนอกก่อนเลยหัวเนี่ย
หัว ไม่เคยทำสี
ไม่เคยทำสีนะ
ปีหกสามแท้ๆครับ
ปีหกสามแท้เลย ตู้ไหม
ตู้สูงวัดในเลยครับสองเมตรบอกก่อนเลยแล้วก็กว้างเมตรแปดสิบยาวสามเมตรยี่สิบห้า
สองเมตร อ่า และที่สำคัญเลยนะพี่
เลข
สังเกตจากภายนอกแล้ว ตู้เปิดรอบนะครับอ่าพี่ๆท่านใดนะ
อ่า ใช่ครับเดี๋ยวอินเสิร์ตให้ดูนะ
ที่หาตู้เปิดรอบอยู่นะ
ใช่ครับ
และที่สำคัญเลยบานใหญ่
บ้านใหญ่
ตู้เปิดรอบบานใหญ่ดีไหมลุงเหม
โอ้โหขึ้นลงสบายใช้งานถึงเปิดข้างเดียวก็
ใช้งานง่ายเนาะ อ่ะ
ง่าย
เพราะว่ามันใหญ่ไง
อ่าเพราะมันใหญ่
บานมันใหญ่เปิดปุ๊บเอาใส่ได้เลยนะครับโอ้ย
ใช่บางท่านก็ไม่ได้เปิดสองด้านบางท่านก็เปิดข้างเดียวทยอยของลงลงลง
อ่ะ เรียกได้ว่าสะดวกสบายเลยเป็นหกบานนะครับอ่ะ
สะดวกสบาย ครับ
ตัวรถเนี่ยวิ่งมาเพียงหกหมื่นหกพันโลนะครับ
หกหมื่นหกพันโล
ที่สำคัญเลย เอ๊ยยังหนาว
โอ้โห
วันนี้พี่ๆโอ้โหเห็นผมถ่ายโล่งๆกันอย่างนี้นะครับ จริงๆนี่แดดเป็นไงลุง
โอ้โหแดดเปรี้ยงนะพอดีจังหวะต้นไม้เขา
<laughs> ร้อนจัดนะครับ
กำลังดี
เมื่อกี้ขับลุงหมีขับมาโอ้โหยังร้อน แต่เจอแอร์เข้าไปนี่ต้องพกผ้าห่มเลยนะครับพี่ๆ
โอ้ เรียบร้อยเลย แอร์เย็น
ท่านใดซื้อไปเนี่ย สองอย่างที่ต้องพกนะครับหนึ่งเลยตังเติมน้ำมัน
เนี่ยผ้าห่ม <laughs> อ่า
สองเลยนะครับผ้าห่ม
โอ้โหเย็นใช่ต้องมีต้องมี
ต้องมีครับพี่ๆหนาวจัด
อันนี้แอร์ดีมาก
อ่ะแอร์เย็นนะครับ ขับมาคุยกันมาเอ้ยนึกว่ารถเก๋งนะครับ
ใช่นี่มันรถเก๋ง
อ่ะมาสู่ภายในกันหน่อยไหมเปิดภายในดูกันหน่อยไหม
ภายใน
อ่ะภายในหน่อยไหม นี่
เดี๋ยว insert ให้ดูอีกทีหนึ่ง
อ่ะเดี๋ยว insert เดี๋ยว
อ่า
insert ขึ้นให้นะครับอ่ะระหว่าง insert จะขึ้นให้นะครับ
ครับ
ภายในโอ้โหเดิมๆเลยนะ
ภายในเบาะเดิมเบาะตึง
เบาะยังตึงอยู่เลยนะครับพี่ๆเบาะตึงนะนี่
ใช่ครับ สวย
โอ้โห
เดี๋ยวห้องเครื่องนี่พาไปดู
ไอ ไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ
ถุง
ที่พักบังแดดใช่ไหม
พักบังแดดยังไม่แกะ
ยังไม่แกะเลยนะครับโอ้โหสวยๆเลยนะ
สวย
คอนโซลคอนโซลนี่กริบเลย
ครับรถที่เข้าศูนย์ตลอดนะครับ
เช็คเข้าศูนย์ตลอดใช่ไหมลุงหมีประวัติดีนะครับคันนี้ไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าเช็คว่าไมล์ไม่แท้นี่
ครับมีใช่ครับ ถึง ถึงเข้าศูนย์ตลอดก่อนออกเราก็ดูแลให้อีก
อ่าเราการันตีให้กิโลละสิบบาทใช่ไหมครับที่พ่อเขาการันตีไว้ให้นะครับคันนี้นะ
ชุดใหญ่ ใช่ครับ <laughs> เข้าศูนย์เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เหมือนเดิมใช่ครับ
หกหมื่นหกพันโล ไมล์แท้แน่นอน ราคาเลยไหมพี่ผมว่าพี่เขาเนี่ยลุ้นราคาอยู่ว่าโดนไหม
หกแสนห้าหมื่นห้าพันปีหกสามถูกมากนะ
หกแสนห้าหมื่นห้าพันเองเหรอ
ใช่ครับ
มือหนึ่งถ้าจำไม่ผิดเกือบล้านใช่ไหมครับหัวอย่างเดียวเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
หัวเปล่าๆอย่างเดียวนะครับนี่ได้ตู้เปิดรอบอีก
ถ้าต่ออะไรแล้วก็ร้านใช่ครับต้องมีร้านหนึ่งร้านสองแล้วมั้งครับอยู่ที่ตู้ว่าตู้แบบไหน
อ่ะ อยู่ที่พี่พิจารณากันเลยนะครับโอ้โหราคาดีนะผมว่าราคานี้นะครับ
ใช่ครับ สนใจเบอร์โทรขึ้นให้
อ่ะขึ้นมาให้แล้วนะครับเดี๋ยวขึ้นมาให้ด้านบน
ราคาขึ้นให้
อ่ะขึ้นมาให้เรียบร้อยนะครับใครสนใจนะครับทักบ้านเขียวได้เลยนะครับ
ใช่ครับ ทักบ้านเขียว
บ้านเขียวมีทีมงานรอ standby รอตอบอยู่นะครับ
หรือท่านไหนใจร้อนโทรเลย
เรียบร้อยเลย อ่ะโทรเลย
อ่า เหมือนเดิมของเรา
หรือจะเข้ามาดูเลยเอ้ยสองทุ่มสามทุ่ม
นัดมา
นัดมานะครับ
นัดมาเลย
ได้เลยนะครับพี่ๆใครอยากดูนะครับเต็นท์ก็อยู่บางบัวทองเนาะ
ใช่อยู่บางบัวทองติดรถตัด
ติดกับโลตัสแยกไทรน้อยนะครับจุดสังเกตง่ายๆก็ป้ายสีแดง
อ่า
เติมมันตัวขายอยู่ติดกับโลตัสเลยอ่ะ
อยู่ข้างหน้าติดถนนเลย ครับ
พี่ๆครับวันนี้ก็ขอบคุณมากเนาะ
ขอบคุณทุกท่านครับที่รับชม
ที่รับชมนะครับ พอมาอยู่ก็จะเหงาหน่อยนะครับ
อ่าแต่เงียบๆ
เดี๋ยวผมมา
แต่ไม่ค่อยยาวหน่อยคลิป
<laughs> ใช่ครับไม่ไม่รู้จะพูดอะไรนะเกี่ยวกับรถเวลา
<laughs> ครับ
เหมือนอย่างว่านะพ่อเขาอยู่กับรถบ่อยนะ
อ่าครับ
ผมก็เพิ่งมาอยู่กับรถได้ประมาณปีสองปียังไม่นาน
ครับ ฝากฝากฝากน้องออเรนจ์ด้วยเซลล์ใหม่คนหนึ่ง
ครับ <laughs>
อ่า เข้ามาช่วยงาน
เพราะว่าเหมือนเขาอยู่กับรถบ่อยนะเขาเห็นอะไรเขาก็แบบไหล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 ไปไหลไป
ครับ อ่าครับ ก็
เฮ้ยยังไม่ดูถึงตัวเครื่องเลยเป็นไง
ได้เดี๋ยว insert ให้ดู insert ให้ดูมา
ยกหัวหน่อยไหมยกหัวหน่อย อ่าเราต้องดูหน่อย เดี๋ยวจะ insert ขึ้นให้นะครับพี่ๆเวลาผมพูดนะครับเดี๋ยว insert ขึ้นไว้ให้นะครับ พวกวันนี้ก็พวก insert พวกกล้องที่ถ่ายนี่ผมจัดเองหมดเลยนะถ้าแปลกๆหน่อยก็ขอโทษทีนะครับพี่ๆ
อืมครับ ได้ครับ ก็เดี๋ยวจะให้รายละเอียดทุกขั้นตอน
อ่ะ ห้องเครื่องคันนี้นะอือหือสุดยอดลุงเหม
ครับสีแต้มยังอยู่เลย
นี่ จุด mark
ใช่ฮะ
อยู่ครบเลยนะลุงเหม
สวยสวยทุกจุด
โอ้โหสวยกิ๊บเลยนะห้องเครื่องไม่มีอะไรต้องพูดเยอะนะ
สวยทุกจุด เดี๋ยว insert ให้ดู
สวยจริงนะครับคันนี้สวยจริง
ใช่ครับเดี๋ยวดูตอน insert ให้ดูเนาะ
ๆนะครับ อ่ะ
ครับ
พี่ๆเรียกได้ว่าน่าจะดูกันครบเรียบร้อยแล้วเนาะ เรียบร้อยแล้ว
ของเรายังเหมือนเดิม ขับส่งให้ฟรีเหมือนเดิม
ฟรีนะ
อ่า เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เหมือนเดิม
ขับเองไหม
เดี๋ยวมีทีมงานขับมา
อ๋อมีทีมงานเหรอ ลุงหมีไม่ขับเองอะ
นั่งข้างๆเลย
<laughs> นั่งข้างนั่งข้าง
นะจิบไป
จิบไปนะชิวๆไปนะครับพี่ๆนี่ตอนนี้พี่ๆเขาอาจจะดูตอนคืนแบบพ่อเขาชอบลงตอนคืน
<laughs> อ่า อืมครับ
พี่ก็จิบอยู่ไหมครับพี่ๆ
ใช่ครับ
อ่ะ อากาศหนาวนะครับช่วงนี้แต่วันนี้ไม่รู้เป็นไรร้อนมากนะ
อ่าร้อนแล้ว ร้อนแล้ว
อ่ะเริ่มร้อนแล้วนะครับพอซื้อเสื้อกันหนาวไง พอซื้อเสื้อกันหนาวเป็นอย่างนี้ตลอดพี่ๆลองแบบโหวันไหนหนาวดิไม่ซื้อเสื้อกันหนาวไม่กันหนาวอย่างนั้นอะ
<laughs> ร้อนเลย ใช่
พอซื้อปุ๊บโอ้โห
มาแล้ว
จากเสื้อกันหนาวได้เป็นเสื้อกันแดดแทนนะครับพี่ๆ
<laughs>
อ่ะ ยาวแล้วนะครับพี่ๆขอบคุณมากนะครับที่รับชมคลิปนี้ใครชอบนะครับกดไลค์
ครับ ครับ กดติดตามช่องเรา
กดไลค์เลย ใครไม่ชอบ dislike
<laughs>
<laughs> ชอบมากๆก็ subscribe เลยนะครับอ่ะพี่ๆสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผมก็ สวัสดีครับ